เอาละครับคลิปนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับที่ผมจะมาสุ่มกล่องบาเลตถาวรนะครับเป็นตัวของคนดูทางบ้านนะครับผมซึ่ง นะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับที่นะครับส่งมาให้ผมสุ่มนะครับเพราะว่าผมก็ยินดีนะครับที่จะสุ่มให้นะครับผม ตอนนี้มี cash อยู่ 167,000 cash นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะสุ่มได้หรือไม่นะครับผมและที่สำคัญนะครับผมถามเขาแล้วนะเขาบอกว่าให้สุ่มกล่องไฮนะครับผมก็คือสุ่มให้หมดเลยนะครับเขาบอกเลยเอาให้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงเอาให้หมดจริงไหมว่าเดี๋ยวขอดูอีกทีที่เพื่อความชัวร์ เขาบอกว่ากดให้หมดเลยนะครับกดให้หมดก็หมายความว่ากดให้หมด cash เลยใช่หรือไม่นะครับ มา ไหนๆก็ได้ไหนแล้วนะครับ จัดไปนะฮะ หวัดดีปีใหม่สำหรับคนดูทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วก็หวัดดีปีใหม่กับเจ้าของ รหัสด้วย ไป เปิดมาแล้วผมก็นึกว่าได้เลยไง เอางี้ไหมลองค่อยๆลองค่อยๆเปิด100,000เท่าไหร่นะ ลืมละอัลไซเมอร์ 167,000 cash ผมบอกเลยนะว่าไม่น้อยเลยนะถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ บาเลต M82A1 เองจะนิ่งไปไหน เฮ้ยเอาดีๆนะเฮ้ย ของหายเลยนะเฮ้ย เฮ้ยนิ่งยังวะ เฮ้ย เฮ้ย เอ้าขาดแคสอยู่555ไปเราซื้อ6กล่องได้เราซื้อ6กล่องได้ครับ เราซื้อ6กล่องได้ เอาละก็ดู รถแทง โอ้โห กล่องเกลือสุดๆนะครับเหลือแคสอยู่ 8,000 มีอยู่ 8,000 แคสนะครับก็เดี๋ยวเขาบอกว่ากดให้หมดเลยนะครับ ก็ นะกดไปเรื่อยกล่องเดียวก็มีโอกาสแตกนะเพราะว่า ในกลุ่มเฟซอะเนาะที่ผมให้ดูคลิปที่แล้วอ่ะ เขาก็ยังสุ่มได้เลยนะครับ นี่จริงว่ะเฮ้ย จริงดิ ทอง โอ้โห บาเลตไม่เข้าตัวครับ เฮ้ย เกินไป ดูดิดูปืนที่ได้วะเดี๋ยวนะ SVU Elite L นะฮะแล้วก็อันนี้ เรงมาสเตอร์ป่ะอ่านว่าเรงมาสเตอร์ประมาณนั่นแหละนะครับ <laughs> นั่นแหละ โอ้โห ก็นะครับแสบๆแทนว่ะจริงๆผมพูดเลย <laughs> แสบๆแทนว่ะจะออกหน่อยไม่ได้หรอวะเห็นคนอื่นออกกันได้ดีเหลือเกิน <laughs> อ่ะขอบคุณมากๆนะครับจะพูดยังไงดี ชีวิตมันก็แบบนี้แหละครับแม่มันก็มีเรื่องอะไรที่มันทำให้เรา เกลือได้ตลอดนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะใน ส่วนนี้นะอู้โดนมาหัวแตกเลยแล้วหัวแตกคู่เลยเพื่อนเราก็หัวแตกเนี่ย ก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ มันคนมันเกลือมันก็ มันพูดยังไงเนี่ย มันคงเป็นเพราะมือผมหรือเปล่าไม่รู้ว่าผมพยายามที่อยากจะโทษตัวเองเหมือนกันนะที่เวลามันสุ่มไม่ออกอ่ะ เนี่ย แต่ก็นั่นแหละครับไม่ออกเลยนะครับก็ นะ ใครที่ได้บาเลตไปก็ถือว่า ดวงคุณดีมากเลยนะครับ แหม มือผมเกลืออย่างนี้นี่ใครจะอยากให้ผมมาสุ่มไหมเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับ เอาไประเบิดไป แต่บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าทุกครั้งที่ผมสุ่มนะไม่ว่าจะเป็นตัวใครก็ตามนะครับผมนี่เขาเรียกว่าไงใจผมนี่คือแบบอยากให้ได้นะครับ จริงใจผมอยากให้ได้ผม อวยพรอยู่ในใจตลอดว่าแบบว่าเอ้ยมันต้องออกมันต้องออกขอให้มันออกด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าโอ้โห เป็นเศร้าเลยว่าตอนนี้เศร้าจริง แล้วนี่ก็คือการระบายอารมณ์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 ไม่ทำไมไม่ออกฮะทำไมไม่ออกเป็นตัวคนดูทางบ้านทำไมไม่ออก ทำไมไม่ออก คนอื่นเขาสุ่มกันกล่องเดียวก็ออก อันนี้เขาเติมตั้งเยอะทำไมไม่ออก กระสุนหมดแม่งเอ้ย หน้าเด้งโอ้ PB นะยังยิงได้เว้ยทำไม เขาเติมตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนั้นทำไมไม่ออกทำไมไม่ออก ถึงจะไม่ใช่ตัวผมเองอะแต่มันก็ควรที่จะออกป่ะไม่โผล่ด้วย ไม่โผล่ด้วยอ่ะ จิ๊ดจิ๊ด เอาแอสซิสต์งั้นน่ะ เฮ้ย นะ ก็นะครับ อวยพรปีใหม่ ไปด้วยแล้วกันเนาะ ขอให้คนดูที่มาดูช่องนี้นะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะขอให้มีแต่แบบ มีโชคมีลาภนะครับ มือไม่เกลือเหมือนผมนะครับแล้วก็ ขอให้มีความสุขตลอดปี 2025 เลยแล้วกันนะครับแต่คิดไปคิดมาเนี่ยก็ ผมมองว่าเป็นอะไรที่พีคเหมือนกันนะว่าแบบ ท้ายปีอะเนาะมีกล่องสุ่มบาเลตถาวรมาให้สุ่มอย่างเงี้ยแล้วแบบ มันมา2กล่องด้วยไงมันเป็นกล่องมันก็คือ บาเลตอันเดียวกันเนี่ยแหละก็ดู แต่ว่า ผมจะพูดยังไงดีอะคือไอ้กล่อง high กับกล่อง low เนี่ยมันก็เป็นบาเลตเหมือนกันแหละแต่ว่า มันแยกกล่องเพื่อให้แบบว่าเราแบบเขาเรียกไง ให้เราลุ้นนะครับก็คือสำหรับคนงบน้อยงบจำกัดเนี่ยก็สุ่มกล่อง low นะครับโอกาสในการได้บาเลตมันก็จะน้อยกว่าถูกไหม แต่ว่า ในทางกลับกันเนี่ยกล่อง high เนี่ยนะครับ มันก็มีโอกาสได้เยอะกว่าไง แต่ว่า มันก็จะแบบกล่องราคามันก็แพงขึ้นนะครับนั่นแหละคนดู บอกเลยว่าถ้าผมไม่มีบาเลตนี่ ผมอกแตกตายแน่นอนนะฮะจริง <laughs> แต่ผมมีบาเลตอยู่แล้วไงถาวรแต่ก็ตามนั้นแหละมีก็เท่านั้นแหละสุดท้ายเนี่ยผมก็เล่นแต่ลูกซองกันนะ สุดท้ายผมเล่นแต่ลูกซองนะครับ แต่ว่าคนที่ยังไม่มีอย่าง ตัวคนดูทางบ้านที่เขาส่งมาให้ผมสุ่มไง นะก็อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าเขารู้สึกยังไงแต่ว่าถ้าผมเป็นเขานี่คือแบบ ขัดใจว่ะ <laughs> บอกตรงขัดใจว่ะโคตรขัดใจเลย จริง เติมขนาดนี้แล้วไม่ออก ก็ตามนั้นนะฮะ ขึ้นอะไรนะเขาเรียกอะไร ถ้าขึ้นคำว่าสุ่มย่อมมีความเสี่ยงเสมอนะฮะ มันก็มีโอกาสที่เราจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้สไนวะ สวย Headshot you know อ้าวท็อปวันนี่ว่ะ <laughs> เอ้า น่าจะเป็นพี่ผมเล่นน่ะ <laughs> กำลังทักทายกันอยู่เลยโอ้ my god กำลังโยกหน้าเขาเรียกยักหน้าโยกหน้าเลยกำลังยักหน้าให้เลยเอ้ย ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะก็ดูคือแบบคนเรามันจะ บ่นตัวเองแล้วตอนเนี้ย คนเรามันจะเกลือได้ขนาดนี้ตลอดเลยเหรอวะ โดยเฉพาะรหัสผมนี่ยังสุ่มไม่ได้เลยเนี่ยแบบเขาเรียกไง ปีนี้นี่ ปี2024แล้วกันอะนับเป็นปี2024แล้วกันไม่ใช่ปีปัจจุบันแล้วนะไม่ใช่2025นะ ปี2024ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ รู้สึกว่าสุ่มของได้รหัสตัวเองนี่ก็ถือว่าน้อยนะ ของอะไรที่มันเด็ดๆเงี้ยผมไม่ค่อยจะได้นะครับ ผมไม่ค่อยจะได้ อย่างที่ผมจำได้แม่นๆเลยผมได้ไอ้คิด PPTN น่ะไอ้คิดสีน้ำเงินน่ะไอ้คิดสีน้ำเงินน่ะนะ นั่นแหละผมได้นั้นเว้ย ซึ่งอันนั้นอ่ะ มันก็เหมือนจะดีนะ แต่ปัจจุบันเราเล่นอะไรกันอ่ะ ปัจจุบันเราเล่น T77 กันไงก็ถือว่าเป็นของสะสมนะครับในตัวมันก็ถือว่าดีนะดีกว่าไม่ได้ก็ถ้าพูดตรงๆอ่ะ เนี่ยไอตัวเนี้ย แล้วก็อะไรอีกวะอันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้ AS Wow หรือเปล่า AS Wow ปีไหนมาได้อันนี้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ยเวลาผมสุ่มเนี่ยผมแม่งสุ่มได้แต่ปืนกลไง นะ ดวงผมแม่งแบบว่า เวลาสุ่มพวกปืนกลเงี้ยมันจะได้ไปแต่พวกปืนดีๆอย่างแบบพวกสไน โบลา T2 อย่างซองซอมบี้เนี่ยผมไม่ได้สุ่มได้นะครับผมได้การันตีนะถาวร ไม่ได้เว้ย สุ่มไม่ได้เว้ย <laughs> ดวงคนเราอะเนาะ และนั่นแหละก็ ทำให้ผมรู้สึกว่าดวงผมนี่ไม่ค่อยจะมีกับชาวบ้านเขานะฮะ ใครที่ท้อแท้กับเรื่องดวงตัวเองก็นะฮะอยากจะบอกว่าไม่ต้องท้อแท้ไปนะครับเราก็สำหรับเกม PB นี่ ถ้าเราไม่ใช่สายสะสมเนี่ยผมแนะนำว่าไม่ต้องใช้ของถาวรอะไรขนาดนั้นหรอกคนดูเอา เขาเรียกอะไร เอาเงินที่เราเติมเนี่ยมาเติมซื้อของไม่ถาวรดีกว่านะครับจริงๆนะผมพูดเลย อย่างของผมเนี่ยเห็นไหมมีซองซอมบี้ถาวรก็จริงอะแล้วสุดท้ายยังไงอะผมก็ไปเล่นไอ้ซองซอมบี้ที่มันไม่ถาวรอยู่ดีหรือเปล่า อันนี้พูดจริงนะ เพราะว่าซองซอมบี้ตัวไม่ถาวรเนี่ยกระสุนมันเยอะกว่าตัวถาวรนะครับ ปืนถาวรส่วนใหญ่เนี่ยกระสุนจะน้อยกว่าตัวไม่ถาวรนะครับผมใช้คำว่าส่วนใหญ่นะเพราะว่ามันจะมีบางตัวเนี่ยอย่างคี CRB สีเงินเนี่ยกระสุนเนี่ยมันจะเท่ากับตัวย้อมสีสีเงินไม่ถาวรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวย้อมสีตัวอื่นเนี่ยก็ถ้าพูดตรงๆมันก็ยังไม่เท่าตัวไม่ถาวรอยู่ดีนะ แต่ก็จะมีบางตัวแหละที่กระสุนแบบมันเท่าๆกันหรือก็เกือบๆพูดว่าเกือบๆแล้วกันนะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับถ้าเราเป็นสายเล่นอย่างเดียวอ่ะ ผมไม่แนะนำเลยนะที่จะไป เขาเรียกว่าไปสุ่มนะไปสุ่ม แต่เว้นเนี่ยผมเว้นแล้วกันเว้นแต่บาเลตเนี่ย บาเลตเนี่ยมีถาวรไว้ก็ดีเพราะว่าตัวบาเลตไม่ถาวรอ่ะกระสุนมันเท่ากัน stat เท่ากันทุกอย่างนะครับ เท่ากันเลยเท่ากันแบบเป๊ะๆเลย แต่ก็นั่นแหละคนดู โอ้โหแต่ก็นั่นแหละผมก็โดนทีเจ็ดเข้าหัวอีกแล้วนะครับแต่ก็นั่นแหละ ก็แนะนำว่า ของถาวรทั่วไปอะยกเว้นบาเลตอะเดี๋ยวไม่ต้องไปสุ่มหรอก เพราะจริงๆเนี่ยเกมมันก็ขายพวกปืนอื่นด้วยนะครับไม่ใช่มีแค่บาเลตอย่างเดียวนะที่มันโอ้โหปืนดีปืนเทพที่สุดในเกม PB นะมันไม่ใช่แล้วปัจจุบันมันไม่ใช่แล้ว ก็มีปืนอื่นที่เรียกว่าโบลานะสไนโบลา คา98 TSR นะครับ damage ไม่เท่าแต่การยิงนี่ดีกว่าแน่นอน ดีกว่าเรื่องอะไรหนึ่งเลย สับไวกว่าบาเลต2เลยยิงแม่นยำกว่าบาเลตอีก3เลยนะฮะใส่กระสุนเร็วกว่าบาเลตอีกโบลานะใส่กระสุนเร็วกว่าบาเลตนะครับ เกือบโดนแล้วกูนะฮะเกือบโดนแล้วกู นั่นแหละที่ผมจะบอกก็คือมันดีกว่าที่เห็นอะถ้าเล่นจริงๆอะนะ อย่างคา98กับโบลามันมีถาวรไหมมันมีนะครับมันไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับ แต่ว่ากระสุนมันก็ไม่เท่าตัวย้อมสีไง ถ้าเป็นตัวถาวรเนี่ยนะครับกระสุนเนี่ยยังไม่เท่า ตัวบาเลตถาวรสักตัวเลยหนึ่งเลยนะฮะ อ๋อ PB จะร้องไห้ <laughs> Headshot you know เนี่ย เพราะฉะนั้นนะ ถ้าจะเล่น PB ให้สนุกเนี่ยเราต้องเลือกเขาเรียกเราต้องเลือกเติมให้มัน เขาเรียกเราต้องเลือกเติมให้มันแบบว่าฉลาดฉลาดด้วยนะอันนี้ไม่ได้จะว่าคนดูนะ อันนี้เนี่ยสำหรับผู้เล่นที่จะกลับมาเล่น PB นะครับ อย่างตัวรองผมอะผมยังไม่เอาตัวถาวรเขาเรียกยังไม่เอาของถาวรเข้าเลยเพราะเราไม่ใช่สายสะสมไง กดไลค์กดไลน์ไม่ใช่กดไลค์นะกดไลน์2ทีให้ทุกคลิปเลยอะ กดไลน์ จะกดไลน์ทำไมแล้วแม่เราอยู่บน YouTube จะมากดไลน์อะไรตอนนี้ นะเราก็เล่นเกมของเราดีกว่านะคนดูนะ ผมก็พูดอะไรไปเรื่อยนั่นแหละ นะผมก็พูดอะไรไปเรื่อยบางทีบางอย่างก็ไม่ต้องเชื่อผมได้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันเขาเรียกว่าไงอะ มันก็อาจจะไม่เข้าหูสำหรับคนดูอ่ะ ผมพูดตรงๆนะมันอาจจะไม่เข้าหูสำหรับคนดูบางคนก็แบบเฮ้ย กูจะเติมมาเรื่องของกูกูพอใจที่กูใจเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่นะอันนี้ผมก็พูดจริงๆมันก็แล้วแต่ไง มันก็แล้วแต่ อย่างของผมอะเวลาเรื่องผมสุ่มอะผมว่าจริงๆอะ ผมมา fan service คนดูนะแบบเขาเรียกไงมันใช้ประโยคนี้ได้แบบว่า อยากแบบสุ่มให้คนดูได้ดู ถ้าเราสุ่มได้เราก็สุ่มถ้าเราสุ่มไม่ได้เราก็ไม่สุ่ม เผื่อคนดูก็ชอบดูไงแบบมันเป็นคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยผมก็อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับพูดตรงๆเลยแต่ถามว่าแบบถ้าผมเลือกเองอ่ะผมอยากสุ่มไหมมีแค่บาเลตนี่แหละที่ผมอยากสุ่มอ่ะกับซองซอมบี้อ่ะซองซอมบี้อ่ะที่ผมอยากสุ่มเอง แต่ว่าตอนช่วงมาแรกๆผมแม่งโคตรอยากสุ่มเองเลยหลังๆแม่งไม่ค่อยอยากสุ่มแล้วจริงๆไม่อยากแบบเขาเรียกอะไร ไม่ค่อยอยากทุ่มเทอะไรมันเยอะ แต่อย่างเอาตัวถาวรเนี่ยเอาการันตีนี่ไม่ใช่อะไรนะแบบว่าอยากเป็นเขาเรียกอะไร เป็นของขวัญหรือเป็นอะไรก็ได้สักอย่างให้คนดูได้ดูกันนะครับว่าแบบว่าเอ้ยนี่นะผมได้แล้วนะคนดูซองซอมบี้ถาวรเงี้ยอยากให้แบบอะไรอยากให้แฟนคลับแบบเห็นแล้วแบบเอ้ยเฮ้ยแม่งได้แล้วว่ะแม่งซองสมบุยหัวขี้ถาวรว่ะแม่งโคตรเท่เลยว่ะอะไรเงี้ยแต่จริงๆแม่งกระสุนก็ไม่ได้เยอะอะไรเลย บักซอมบี้ถาวรเนี่ยเดี๋ยวเอามาเล่นให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวเอามาเล่นให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวผมเอามาเล่นให้ดูแล้วกันเนี่ย จบ แล้ว เดี๋ยวผมเอามาเล่นให้ดู เห็นปะ12 นัด แต่ซอมบี้ถาวรนะผมมองว่ามันก็ดีตรงที่เฮ้ยกระสุนมันไม่เท่าตัว ไม่ย้อมสีไอ้ตัวย้อมสี18 นัดมันไม่เท่ากันจริงนะแต่แบบ มัน reload กระสุนเร็วนะเว้ย อุ้ยตกใจเพื่อนยิงแล้วโอ้ขอบคุณมากครับโอ้โหเพื่อนขอโทษนะเมื่อกี้เมื่อกี้เราพูดอะไรไปนะก็อย่าไปฟังนะ <laughs> อ้าวเราปาระเบิดไปแล้วเหรอลูกนึง โอ้โหแตก เห็นไหมกระสุนมันใส่เร็วครับ แต่ไปยิงห้องซองจริงๆอ่ะผมมองว่ามันก็เท่านั้นแหละ เพราะห้องซองยิงกันหนักๆเนี่ยเขาจะสาดกระสุนเป็นพิเศษเลยนะครับจริงเขาจะสาดกระสุนเยอะเป็นพิเศษ หรือไปไม่ต้องห้องซองหนักๆหรอกหรือห้องที่ยิงแบบจริงๆจังๆอ่ะ เขาจะยิงแบบบุ้ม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 โอ้โหสาดกระสุนไปเลยแบบ จะเล่นอย่างนั้นแหละอย่างผมก็เหมือนกันนะบางทีก็สาดกระสุนไปนะครับอ่ะโอเคนะครับแม่งพูดไปเรื่อยเลย <laughs> ช่วงท้ายคลิปแม่งพูดไปเรื่อยเลยนะครับบางทีก็อันไหนฟังได้ก็ฟังนะอันไหนที่ฟังไม่ได้ก็ อย่าไปเขาเรียกอย่าไปสนใจอะไรผมเลยนะครับก็ผมก็พูดไปเรื่อยแหละนะครับตามภาษาแบบว่าเอ้ย คนอยากบ่นเนี่ยบ่นอะไรก็บ่นไปเรื่อยเลยโอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm